สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ วันนี้ก็
ข่าวแล้วค่ะ
ป้ามาทำกับข้าวตุ้มโฮมครัวกลางอีกแล้วนะคะ กินข้าวตุ้มโฮมครัวกลาง
แล้วคืนใจจนเรื่องประสาทไปหน่อย
เมนูอะไรเนาะป้าแตนกินข้าววันนี้นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะกับลุงเสือด้วยนะคะ ลุงเสือเสือพาไปป้าท้ายบ้านนะคะ เอฟ ซี และบ่าวมืดด้วยนะคะ เครดิตเสือพาไปนะคะ เสือพาไป ดูป้ากินข้าวน่าอร่อยอร่อยเลยนะคะ ลุงเสือก็มาช่วยงานป้าเนาะมาทำห้องน้ำ
วันนี้ขออีกถ้วยหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าลุง
ให้น้ำมนต์ให้หน่อย
บอกว่าให้ลุงเสือมาทำต่อ
ตำกุ้งบักตำลึง เนี่ย อ่า
อืม กินข้าวตุ้มโฮมครัวกลางน่าอร่อยมากเลย
เอาได้ถ้วยหนึ่งให้น้ำมนต์
แซ่บบ่ป้า
บอกว่า ครบห้าหมูแม่มีผักมีหมูมีน้ำจัดไปลูก
มีนี่อยู่อันนึง
ฮะอ่าอันหนึ่งมีอยู่
ตุ้มโฮมครัวกลาง ลุงเสือบ่าวมืด ป้าท้ายบ้านปุ๊ แม่น้องหมิวเสือพาไปนะคะ ป้าแตนกำลังกินข้าว
ต้มจืดใบตำลึง แต่ไม่ใช่ยาวๆอ้าวบอกเราเลย
แซ่บๆเด้อมื้อนี้
ก็คือเหนียวเหนียว ป๊าดเนาะ เหนียวผัก ไปไปหั่นก้อนใหญ่หมดป่ะ ขอสุกไปหน่อยแล้วบักแพงครับ เอาเข้ามา
เดี๋ยวเราปุ๊ตำถั่ว
ตำถั่วแล้ว ตั้งแต่มีปลาร้ามาเนี่ยตำทุกวันเลยนะ
ปลาร้าป้าอร่อยเนาะ
ตั้งแต่มีลุงป้าปลาร้าตำเช้าตำเย็นตำแตงตำถั่วตำบักฮุง
รางวัลที่หนึ่งมาบอก
สี่มันนี่สามปีแล้วก็ถือคนที่หนึ่งอยู่มาเลย กินข้าวแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่งก็มา
แล้วคืนใจจนมันเรียกประสาทสุกมาหน่อย
มันคือเมนูอะไรนะ
ต้มจืด ใบตำลึง หมูหมู
ต้มจืดใบตำลึงป้าบอก กินหลายคนก็แซ่บ
เป็นไงคะ
แซ่บแซ่บแซ่บเราต้องกินเราต้องกินผักหน่อย เย็นนี้ขออีกถ้วยหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ให้น้ำมนต์ซะหน่อย
ได้ได้ได้
ไอ้เต้าหู้ผัดตำลึงเนี่ย เนี่ยอ่า
ทำไมนะต้อง
เย็นนี้ใช่ไหม
เต้าหู้เต้าหู้เย็นนี้เย็นนี้
ได้ได้เดี๋ยวต้มให้ใหม่
เอาสักถ้วยหนึ่งให้น้ำมนต์ก่อนมันบอกว่า ข้าวหมูแม่มีผักมีหมูมีน้ำจัดไปลูก
นี่ มีนี่อยู่อันนึง
ฮะอ่าอยู่อันหนึ่งมีอยู่
เดี๋ยวตำลึงไปเก็บเอาเยอะแยะ
แต่บักเขือใหญ่โพดเหนียวเป็นเหนียว บักเขือคืนนี่มันสีเหนียว ต้มจืดใบตำลึง ต้นเลยไม่แห้งยาวๆอ้าวใบบอกเลย
กินหลายคนก็อร่อย
เหนียวเหนียว อ๋อเหรอ
เนี่ยนั่นแหละมาจากวัด
มาจากวัด มันเด้งเหมือนพื้นเลยนี่
เด้ต้นมันเอามาแล้วแล้วก็ได้เอาโน่นเอาโน่นนี้มันได้อยู่
เอาเนื้อดิบนะมา ดิบก็ได้ดิบก็ได้
ต้ม
ยาชีเหรอ
เออ
เป็นเป็นแกเดี๋ยวพ่อขึ้นไปดูว่าเขา เหนียวผัก ค่อยค่อยหั่นก้อนใหญ่ผดป่ะ มันขาวสมบัติหน่อยแล้วผักแพงครับ
ปล่อยผมไปเลย
มาเข้ามา
เดี๋ยวเราปุ๊ตำถั่ว
ตำถั่วแล้ว
โอ้แบกตัว
ตั้งแต่มีปลาร้ามาเนี่ยตำทุกวันเลยนะ ตั้งแต่มีลุงป้าปลาร้าหนวดตำเช้าตำเย็นตำแตงตำถั่วตำบักหุ่ง เออตำเป็นตำ นะ
เอาไปฝาก
นี่ยังเบิร์ด
เอาไปฝากมันยายพานั่นแหละ ตำถั่ว แดก
ของเด็กของทางวันไปก่อนจัดรับพันลงไทย
มาวันไหนป้าจะเอา
กลางเดือนเขาบอกกลางเดือนนะ
ปลาร้า
รอลุ้นอยู่
อืมวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว
เขาจะเลทหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่รู้ก่อน
หน้าไปผูกบ้าง
แม่แล้ว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
วันเบิดสิเอาขวด
มะเขือพวงทุกคน
แต่งานปั๊ม
โอ้เดี๋ยวตกแตกเลย
น้ำมนต์ก็ชอบกินน่าชอบกินมะเขือพวง
เก็บไว้อันนั้นก่อนย่านมันตกแตก
แซ่บ
ตุ้มโฮมครัวกลางแซ่บๆกินหลายคนก็อร่อย
งานงานสมอมาบ่
ตาเบ็ดเสือเหรอ
แกไม่ใส่เบ็ดบ่ เอฟซีมาป้าไปเพชรปลาไปเฮ็ดกินปลาลงสอนแนวสันว่า
ไปซิดเบ็ด
มันจะตื่นทันเขาจ้าเขาจะพยายามจะตีห่าไปว่า
จ้าโทรศัพท์ใคร โป๊ะหรือเปล่า
เปิดเพลงไปอีกชั่วโมงนี้ <laughs> สองวันทั้งหลายแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายสมรด้วยนะคะป้าตุ้มโฮมครัวกลาง เช้านี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ